พี่กันเขาแบบเขา
ขอบคุณมาก
หล่อเขารวยแล้วเรามันเพิ่งสร้างตัว
นะ อุ้ย
พี่กันเขาระดับไหนแล้วใช่ไหม
เราว่ากัน ก็ยินดีกับโตโต้ด้วยนะครับวันนี้ที่ มีงานเยอะแยะมีคนรักมากมายนะครับจริงๆแล้วก็สิ่งที่โตโต้ได้มาก็ส่วนหนึ่งก็เป็นมาจากพี่นะครับที่ พี่ก็ได้เลือกเราได้เข้ารอบลึกมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของเปอร์เซ็นต์หรือว่าเรื่องของอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราแบบมีน้ำจิตน้ำใจหรือว่ามีความ กตัญญูกตเวทีเนี่ยนะเราก็จะเจริญรุ่งเรืองแบบพี่เนี่ย
ขอบคุณพี่กันมากครับแต่ว่าพอดีผมจะไม่มีน้ำใจซะด้วยสิ
หยอกเล่นหยอกเล่นโตโต้น่ารักมากนะครับเป็นน้องที่น่ารักมากแล้วก็มีความแบบอ่อนน้อมถ่อมตนเสมอกับผู้หลักผู้ใหญ่รวมถึงรุ่นพี่ด้วยนะครับยังไงก็นี่ครับน้องชายผมนะครับฝากติดตามผลงานด้วยในอนาคตเขา อนาคตไกลแน่นอนนะครับ ส่วนคนนี้นะครับ <laughs> นั่นแหละตามนั้นนะก็คนนี้คู่พระคู่นาง
ใช่ครับ
กำลังถ่ายทำอยู่
กำลังถ่ายทำ
ส่วนผมเนี่ยกำลังจะ on air นะจ๊ะวันที่เท่าไหร่15 กันยายนนี้นะครับทางช่องวัน 31 นะครับผม1 ทุ่มไม่ชื่อเรื่องอะไรนะ
ไมโครโฟนม่วนโปรดรัก
โอเคไมโครโฟนม่วนปลดรักนะครับห้ามพลาดเด็ดขาด
ตกลงใครเล่นครับเนี่ย
อ่ะวันนี้ขอบคุณงานนิดนึงขอบคุณงานนี้มากๆนะครับผมราตรีแห่งดาว
ก็ ครั้งที่ 9แล้วครับผม
ครั้งที่ 9 นะครับซึ่งครั้งที่ 10เนี่ยก็จะมีพวกเราสองคนอีก
ถูกต้องครับ
นะครับ
อันนี้เป็นการมัดมือชกไว้ก่อนเลยนะครับ
มัดมือชกไว้ก่อนเลยไม่รู้ว่าเขาจะให้มาหรือเปล่าแต่เราอยากมา <laughs> นะครับเมื่อสักครู่นี้ท่านนายกบอกว่าเดี๋ยวจะให้กันมาเดินแบบด้วยได้ครับ
นี่
นะฮะก็ครั้งหน้า รับปากแล้วคุณรับปากแล้วนะ นะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับงานนี้ที่ให้เกียรติพวกเราสองคนได้มาเป็นส่วนหนึ่งของงานวันนี้แล้วก็ได้มาสร้างความสุขให้กับทุกคนนะครับผมแต่ว่าความสุขยังไม่จบครับยังมีหนึ่งเพลงสุดท้าย
ใช่ ครับผม ส่งท้ายครับส่งท้ายกัน
ครับผมมอบให้กับสาวๆอายุเฉลี่ยแล้วประมาณ30ไป
ขอเสียงสาวๆ30ดังๆหน่อยครับ
โอ้น่ารักเต้นมันมาก
เสียงสาวๆอายุ17ดังๆหน่อยแล้ว
ภาษาผิวควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตา
อายุ30 30ไม่ยังสวย
ไม่เก็บเรื่องตังและน้องเอ๋ยขาวจังขาวดังอมวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยป้าป่วยยังมองตาแป๋ว
ใครจะเชื่อว่าแม่คนเรืออายุมากแล้ว50ก็จะเจ้า
เจ้าจนหน้าจริง
แม่มะพร้าว
เนื้อตังน้องเอ๋ยมามันเอามัน
ไม่เป็นสอง60ดูสิยังสวย
ขอเสียงเฮพร้อมกันดังๆตามจังหวะเพลง ฝั่งนี้อย่ายอมครับฝั่งนี้
ขอบคุณมากครับน่ารักมากขอบคุณครับ
น่ารักทุกคนเลยนะครับผม
แรงอย่าตกแรงอย่าตกแรงตกแรงแล้ว
ใครจะเชื่อ
อายุมากแล้ว
30ยังแจ๋ว
เจ้าเสียจนหน้าจี
แต่มะพร้าวเนื้อตังน้องเอ๋ยมามันเอามันนอน
ไม่แก้มสอง
50
ดูสิยังสวย
60
ดูสิยังสวย70ดูสิยังสวย30ดูสิ ยังสวย
ขอบคุณทุกคนมากครับ ขอเสียงดังให้กับนะครับสโมสรไลออนมหาสารคามอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ ขอบคุณที่ทำให้พวกเราได้มาเจอกันในวันนี้นะครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับหวังว่าเราจะมีโอกาสได้พบกันอีกขอบคุณทุกคนเลยหวังว่าวันนี้จะสนุกกับงานในวันนี้
ขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ
ที่